I'm sorry for not replying earlier. Had some things to do before the rain comes later. So I've cut the grass and tidied up the general area around the house. Got a friend coming over during the week to do my front hedge as well. I'm sorry for not replying earlier. Had some things to do before the rain comes later. So I've cut the grass and tidied up the general area around the house. Got a friend coming over during the week to do my front hedge as well. I'm sorry for not replying earlier. I'm sorry for not replying earlier. I'm sorry for not replying earlier. ฉันขอโทษที่ไม่ได้ตอบกลับก่อนหน้านี้ซับค่ะ I'm sorry for ฉันขอโทษสำหรับที่ not replying ไม่ได้ตอบกลับ earlier ก่อนหน้านี้โดยเร็วนะคะพูดพร้อมกันนะคะ I'm sorry for not replying earlier ฟังอีกทีค่ะ I'm sorry for not replying earlier. top Ka had some things to do before the rain comes later. Had some things to do before the rain comes later. Had some things to do before the rain comes later. Mi Bansing Dong Tam Go มี something บางสิ่งมากกว่าหนึ่งนะคะ do ทำ before ก่อน rain ฝน comes มา later ภายหลัง before the rain comes later ก่อนฝนจะตกอยากให้เพื่อนๆสังเกตคำว่า h e a d นะคะ ซึ่งเป็น verb ์ปรตของ have ใช่ไหมคะเนื่องจากอันนี้เพื่อนฝรั่งเล่าให้ฟังเป็นอดีตนะคะก็เลยใช้แ a ทนะคะและสังเกตตรงคำว่า something s นะคะจะเห็นว่าเราเขียนแยกกันแล้วก็ตรงคำว่า things เติม s นะคะนั่นหมายถึงมีบางสิ่งที่มากกว่าหนึ่งนะคะแต่ถ้ามีสิ่งเดียว เราจะเขียนติดกันนะคะและจริงไม่ต้องเติม s นะคะและอยากให้เพื่อนๆสังเกตตรงคำว่า comes นะคะคำที่แปลว่ามานะคะแต่ในนี้เติม s ก็เนื่องจากว่า rain ฝนนะคะฝนเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะคะก็คือเหมือนเป็นเอกพจน์นะคะดังนั้น verb ที่ตามมา ก็จะต้องเติม s นะคะพูดพร้อมกันนะคะ h a s Have some things to do before the rain comes later ฟังอีกทีนะคะ had some things to do before the rain comes later ส่วนต่อไปคะ่ะ so I've cut the grass so I've cut the grass so I've cut the glass ฉันตัดย่าแล้วสับคา I ันตก็คือ I have cut นะคะฉันตัดแล้ว glass หญ้าในส่วนนี้เพื่อนฝรั่งใช้คำว่า so นำหน้านะคะซึ่งบางทีก็เหมือนเป็นคำติดปากในการขึ้นต้นประโยคนะคะส่วนคำว่า of cut เป็นเวิร์บช่อง3นะคะใช้กับ h a v e นะคะซึ่งกริยาสามช่องของ cut จะเหมือนกันนะคะคือ cut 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 นะคะในที่นี้คำว่า of cut เพื่อนฝรั่งแทบจะไม่ออกเสียง of เลยนะคะเพราะมันเป็นเสียงเล็กๆเ,เขาก็ไม่ค่อยออกเสียงพูดแบบเร็วๆแต่เราก็สามารถได้คีย์เวิร์ดสำคัญก็คือ cut the glass ใช่ไหมคะ ก็ทำให้เราเข้าใจได้นะคะพูดพร้อมกันนะคะ so I've cut the grass ฟังอีกทีค่ะ So grass I've cut the grass. ส่วนต่อไปค่ะ And tidied up the general area around the house I've so tidied up the general area around the house and tidying up the general area around the house และจัดระเบียบพื้นที่รอบบ้านสับค่า tidying up จัดระเบียบ general ทั่วไป area พื้นที่ around รอบ house บ้านก็ยังอยากย้ำตรงคำว่า the house นะคะ เนื่องจากเขาต้องการชี้เฉพาะจอดจ,จงนะคะว่าเป็นบ้านของเขาหลังนี้นะคะไม่ใช่บ้านอื่นทั่วไปนะคะถึงใช้ the house นะคะพูดพร้อมกันนะคะ and tidying up the general area around the house ฟังอีกทีค่ะ so tidied up the general area around the house ส่วนต่อไปค่ะ Got a friend coming over during the week. Got a friend coming over during the week. Got a friend coming over during the week. มีเพื่อนมาหาในช่วงสัปดาห์นี้ got, got me friend เพื่อน coming over มาหา during ระหวา่าง week สัปดาห์เพื่อนๆจะเห็นว่าคำว่า got นะคะซึ่งเป็น verb อดีตของ get นะคะเ,เนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าใช่ไหมคะจึงต้องใช้ verb อดีตก็คือ got นะคะและ got ปกติแปลว่าได้รับใช่ไหมคะแต่ในที่นี้เราแปลว่ามีนะคะ เราจะแปลตามบริบทนะคะอยากให้เพื่อนๆสังเกตการออกเสียงของเพื่อนฝรั่งนะคะตรงคำว่า c o m e over นะคะคือเพื่อนฝรั่งไม่ออกเสียงมิ่งเลยนะคะเขาเชื่อมเสียง ng กับ o นะคะจาก coming over ก็เป็น c o m e over เราไปพูดพร้อมกันนะคะ ก็ i e n d coming over during the week ฟังอีกทีนะคะ Got a friend coming over during the week ส่วนต่อไปค่ะ to do my front hedge as well to do my front hedge as well to do my front hedge as well เพื่อทำรั้วด้านหน้าของฉันด้วยสับค่ะ to do เพื่อทำ Front ด้านหน้า h As รั้วด้วยเช่นกันอยากให้เพื่อนๆสังเกตการเชื่อมเสียงนะคะ Hed เสียง g e เชื่อมกับ A นะคะจาก Hs ก็เป็น Hed พูดพร้อมกันนะคะ To do my front hedge as well. To do my front hedge as well. I'm sorry for not replying earlier. had some things to do before the rain comes later. So I am the garden, tidying up the general area around the house. Got a friend come over. During the week, to do my front hedge as well. Funny tika! I'm sorry for not replying earlier. Had some things to do before the rain comes later. So I've cut the grass and tidied up the general area around the house. Got a friend coming over during the week to do my front hedge as well. Wow, that's great! Just worried about you. Wow. That's great. Just worried about you. ว้าวเยี่ยมมากฉันแค่เป็นห่วงคุณสับค่ะ That's great. เยี่ยม Just. care. Worried about. เป็นห่วงพูดพร้อมกันนะคะว้าว wow. That's great. Just worried about you. Feeling really tired now. It's surprising how tired you get cutting grass. Guess it's the raking up after that does it. Feeling really tired now. It's surprising how tired you get cutting grass. Guess it's a raking up after that does it. Feeling really tired now. feeling really tired now feeling really tired now รู้สึกเหนื่อยจริงๆตอนนี้สับค่ะ feeling use, รู้สึก really จริงๆ tired เหนื่อย <T ired. S 2> now ตอนนี้พูดพร้อมกันนะคะ feeling really tired now ฟังอีกทีค่ะ Feeling really tired now ส่วนต่อไปค่ะ It's surprising how tired you get cutting grass It's surprising how tired you get cutting grass It's surprising how tired you get cutting grass มันน่าแปลกที่คุณตัดญ้าเหนื่อยขนาดนี้ สับคา it's surprising มันน่าแปลกหรือน่าประหลาดใจนะคะ how tired เหนื่อยแค่ไหน get cutting grass ตัดหญ้าประโยคนี้เพื่อนฝรั่งใช้ w o r k ปัจจุบันมันเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องทั่วไปปกติที่เขาทำอยู่นะคะพูดพร้อมกันนะคะ It's surprising how tired you get cutting grass. It's surprising how tired you get cutting grass. Guess it's the raking up after that does it. Guess it's the raking up after that does it. Guess it's the raking up after. <that> แต่ดัสซี่เว่ามันเป็นการสะสมหลังจากที่ทำมันสับค่าเกสดาวฮิอิสมันเป็น breaking up การสะสม after หลังจากที่ดัซทำ ประโยคนี้เพื่อนฝรั่งใช้ verb ปัจจุบันมันเหมือนกับว่าเขาพูดถึงเหตุการณ์ทั่วไปนะคะและเพื่อนฝรั่งเชื่อมเสียงตรง g e t s นะคะตัวออนษร S เชื่อมกับ i นะคะและตรง breaking up นะคะเสียง ng เชื่อมกับ u นะคะ breaking up และตรง up After นะคะเสียง p เชื่อมกับ a นะคะ c a p t e r แล้วก็ตรง d a s i t นะคะตัวอักษร h เชื่อมกับ i นะคะพูดพร้อมกันนะคะ g e s s i t the raking up a p t e r that d o s it ฟังอีกทีค่ะ Guess it's raking up after that does it feeling really tired now it's surprising how tired you get cutting grass guess it's the raking up after that does it. feeling really tired now it's surprising how tired you get cutting grass guess it's the raking up after that does it. you did your work so hard. please get some rest you did your work so hard please get some rest คุณทำงานหนักมากกรุณาพักบ้างนะสับคา did ทำ work งาน so มาก hard หนัก please กรุณา get some rest ผ่อนบ้าง Rest พักผ่อนพูดพร้อมกันนะคะ You did your work so hardPlease get some rest ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมและรับฟังและร่วมฝึกไปกับคุณย่าตัวเล็กแล้วพบกันใหม่นะคะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณย่าด้วยนะคะบ๊ายบาย